การก่อสร้างนะครับใน contract เนี่ยระยะเวลาหนึ่งปีแต่ในการสร้างบ้านหลังนี้ฮะสร้างบ้านจริงๆใช้ระยะเวลาประมาณแปดเดือนซึ่งซึ่งเร็วกว่าที่เราคาดกำหนดได้เยอะณตอนนั้นนะครับครอบครัวเราฮะก็มีแผนว่าจะสร้างบ้านเราก็ดูตามเว็บไซต์หรือตามโซเชียลต่างๆ ก็ได้ลองติดต่อไปทางแอดมินเพจแล้วก็ได้มีการนัดเจรจาดูแบบบ้านดูผังบ้านกันครับ ก็มีแบบบ้านให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขฟังก์ชันในแบบบ้านให้ตรงกับในสิ่งที่เราอยากได้ให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำที่ดีครับ ในส่วนของเราหลังจากที่เราทำสัญญาจ้างเหมาในการปลูกสร้างบ้านหลังนี้แบบทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างตรงในความประสงค์ของเราแล้วในส่วนของการรับเหมานะฮะตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานตอกปั้นจันเทคานทุกอย่างอยู่ในแผนอุปกรณ์ทุกอย่างตรงตาม contract หมดครับตัวบันไดนี้ฮะก็ได้ทางวิศวกรผู้รับเหมามาแนะนำว่าสามารถทำบันไดให้มีฟังก์ชันอื่นนอกจากบันไดที่เราอยู่ใน contract แล้วเราก็มีไอเดียในการทำราวบันไดที่เป็นกระจกอยู่แล้วครับ ดีครับทั้งผู้รับเหมาทั้งระยะเวลาระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับใน contract เนี่ยระยะเวลาหนึ่งปีแต่ในการสร้างบ้านหลังนี้ฮะสร้างบ้านจริงๆใช้ระยะเวลาประมาณแปดเดือนซึ่งซึ่งเร็วกว่าที่เราคาดกำหนดได้เยอะ เต็มสิบให้ ร้อยเลยครับทุกคนนะครับมีความฝันที่อยากจะสร้างบ้านและสร้างบ้านให้เสร็จผมว่าบริษัทอุ่นใจครับสร้างบ้านตามฝันได้แล้วก็สร้างให้เสร็จตามฝันของเราได้ครับถ้ายังลังเลหรืออยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะครับผมเป็นคนหนึ่งฮะที่เคยเป็นแบบนั้นและณวันนี้ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วครับ success หมดแล้วครับผมอยากให้ทำกับบริษัทอุ่นใจครับ